ข้อ 2 นะครับผม เมื่อหัวอ่านเริ่มที่ sector ที่ 90 ดิสมีขนาด1 sector นะครับ 16 cylinder 12 sector ต่อ cylinder นะครับ รวมทั้งสิ้น 192 cylinder จากข้อมูลเติมคำตอบลงในตารางนะครับผม นี่นะครับ หัวอ่านก็จะเริ่มที่ 90 นะครับ อัลกอริทึมแบบสแกนนะครับผมก็คือจะไปทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งจนสุดทางก่อนแล้วค่อยจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ในที่นี้คือ 90 1 100 sector คือที่ที่ใกล้ที่สุดครับ ก็จะไปทาง 100 แล้วก็ไปจนสุดทางเลยนะครับ การหา cylinder นะครับ หาได้จาก sector นั้นๆ ส่วนด้วย sector ส่วน cylinder นะครับ นี่ก็คือ 12 นะครับผม จะได้ค่าประมาณ 8.33 นะครับ ก็ให้ปัดลงหมดเลยครับผมก็จะได้ 8 102 หาร 12 ก็จะได้ 8.5 นะครับ ก็ได้ 8 120 หาร 12 ก็ได้ 10 นะครับผมก็ 10 140 ส่วน 1 12 ก็จะได้ประมาณ 11.66 นะครับผมก็ปัดลงเป็น 11 150 ส่วน 12 ก็จะได้ 12.5 ก็ปัดเหลือ 12 ครับผม 30 ส่วน 12 ได้ 2.5 ก็ปัดเป็น 2 นะครับ 23 ส่วน 12 ได้ 1.97 ก็ปัดเป็น 1 นะครับ 3 ส่วน 12 ได้ 0.25 ก็เป็นปัดเป็น 0 นะครับ Movement นะครับผมหาได้จากตัวที่หัวอ่านนะครับ อยู่ที่ sector ที่ 90 cylinder ที่ 9 นะครับผม ก็เอาค่ามากที่สุดนะครับ ลบกับ cylinder ที่น้อยที่สุดนะครับ ก็เท่ากับ 1 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็ cylinder ที่ 8 นะครับ 8 ก็ลบกับ 8 เท่ากับ 0 นะครับ นี่ก็ cylinder ที่มากที่สุดก็คือ 10 นะครับ แล้วก็ลบกับ cylinder ก่อนหน้านะครับ ก็เป็น 2 140เอ้ยไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็ 11 นะครับผม ลบกับ 10 เท่ากับ 1 แล้วก็ 12 ลบกับ 11 เท่ากับ 1 นะครับ อันนี้ cylinder ที่มากที่สุดก็คือ 12 ลบกับ 2 จะเท่ากับ 16 นะครับ 23 cylinder ที่ 1 cylinder ก่อนหน้าก็คือ 2 นะครับ ก็ลบกับ 1 เท่ากับ 1 อันนี้ cylinder ก่อนหน้า 1 ลบ 0 นะครับ ก็เท่ากับ 1 ครับ ส่วน accumulate นะครับ คือ movement ที่สะสมนะครับผม ก็คือ อันนี้มี movement 1 แล้วนะครับ บวกกับ 0 ก็เป็น 1 นะครับ 1 บวก 2 ก็เป็น 3 นะครับ 3 บวก 1 ก็เป็น 4 นะครับ 4 บวก 1 ก็เป็น 5 นะครับ 5 บวก 5 บวก 16 ก็เป็น 21 นะครับ 21 บวก 1 เป็น 22 ครับผม แล้วก็ 22 บวก 1 เป็น 23 ครับผม